สวัสดีครับผมก็มาเจอผมลิปเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Yulgang อีกแล้วนะครับผมนะทีมงานแจกโค้ดซิ่ง มันดีต่อผู้เล่นอีกแล้วนะครับผมด้วยความที่ขี้เกียจของทีมงานเองหรือฝ่าย coding ของ เอเชียซอฟนะครับผมนะก็ทำงานเป็นอย่างดีนะครับผมแจกโค้ดของเกม Yulgang ยุทธภพคุบสลึงครับหนึ่งโค้ดนะหนึ่ง item นะฮะปรากฏว่ามัน run ได้อีกแล้วครับผม ในวันอาทิตย์นี้เมื่อวานเรา run ได้วันนี้เรา run ได้นะครับดูแล้วจากสถานการณ์ไม่ไม่ได้เป็นผิดพลาดที่ผู้เล่นหรือว่าผู้เล่นพยายาม bug ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเพราะว่าเป็นความฉลาดอันยิ่งใหญ่ของฝ่าย coding ของบริษัทเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาเติมโค้ดให้ดูกันนะครับผม นะโค้ดที่แจกวันนี้นะครับผมสำหรับคนที่เติมโค้ดเออบอกไว้ก่อนนะครับผมนะ Control C นะครับก็โค้ดแล้วนะครับผมแล้วก็กด Shift Delete นะครับเอ้ย Shift Insert นะครับผมสำหรับการวางนะครับผมเดี๋ยวแปะขึ้นไปเลยฟิงโอเค ผ่านพ้นไปนะครับผมจากนั้นเราคุยกับซอนอูครับคุยซอนอูนะครับผมนะเราใส่โค้ดแรกไปก่อน Control C นะครับผมแล้วก็ Shift Insert นะครับผมปรับ ไอเทมชิ้นแรกจะเป็นคุมจิตนะจริงๆวันอาทิตย์นี้มันจะแจกคุมจิตใช่ไหม แต่มาตะไลนะครับผมนะเราก็ใส่โค้ดต่อไปด้วยการที่แบบ จากศูนย์เจ็ดกลายเป็นศูนย์แปดอ่ะศูนย์เจ็ดเป็นศูนย์แปดปรับ อ่ะได้ได้โอสถครับหกครั้งอ่าไม่ธรรมดา ต่อไปครับ ศูนย์แปดไม่สวยใส่ศูนย์เก้าฮะ ใส่ศูนย์เก้าปั๊บได้มังกรทองฮะ หนึ่งวันนะผมมังกรทองไม่พอนะผมทีมงานใจปั้มนะครับแจกโค้ดแบบ ไม่บอกว่าจะแจกนะครับผมเขินเหรอแจกอันเดียว นะครับผมได้ถึงสี่นะครับผมนะ กดปั๊บ ได้ป้ายยุทธครับอ่าเห็นไหมสี่ชิ้นจัดไปไฟกับพริบนะครับผม ความผิดพลาดของทีมงานคือประโยชน์สุขของชาว Yulgang เย้ เนี่ยดีใจแต่กูนะครับผมจริงๆไอ้กล้วยมันอยู่ในดิสด้วยแต่ไม่พูดคุยอะไรสักคำนะครับผมนะปล่อยให้ผมโซโล่อยู่คนเดียวนะครับผมโดนด่าคนเดียวไม่เป็นไรนะครับผมหน้าด้านนะหน้าด้านช่วงนี้ตากแดดบ่อยนะครับผมครีมทาผิวก็เอาไม่อยู่นะครับนะปูนซีเมนต์เสริมเหล็กเหล็กลาดลาดยางบัวตอยนะครับผมต้องไว้ใจผมเลยงานนี้นะครับผม นะจะชมจะด่าก็ว่า ที จี เอ็ม นะครับผมทำตัวไม่ถูกอะไรประมาณนั้นนะผมทีมงานบอกว่าจะเอายังไงกับกูดีอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนผมลิปเตอร์ ไอ ซี ยู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด sub <laughs> กดติดตามกดไลค์กด subscribe ลาไปก่อนวันนี้นะครับผมบ๊ายบายครับ